สวัสดีครับวันนี้วันพุธที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นะฮะนี่เดี๋ยวผมจะนั่งรถเมล์ไปแม่กลองนะฮะเดี๋ยวรอก่อนนะเพราะว่าวันนี้จริงๆกูก็สงสัยแล้วเขาจะให้มาช่วยทำบ้านไหมสรุปเขาไม่ได้ให้กูช่วยนะก็เดี๋ยววันนี้ก็ว่างไงกูก็เลยไปแม่กลองหน่อยกันเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องเอ่อพรุ่งนี้ต้องนั่งรถพรุ่งนี้ไม่พรุ่งนี้แม่ต้องพากูกลับไปที่นครปฐมนะเพราะว่าก็เดี๋ยววันที่สี่กูต้องรับไปก็เดี๋ยวไปนอนที่นั่นอีกคืนนึงนั่นแหละเออนี่อยู่หน้าวัดเมืองใหม่นะฮะก็ รอรอรถกันเพราะว่าตรงที่บ้านยายมันไม่มีรถผ่านแต่ตรงเนี้ยมีนะฮะนี่มันอยู่ใกล้บ้านพ่อกูเลยไงแต่นั่นแหละเออนั่นไม่ใช่ใช่ไหมโอเค พูดถึงวัดเมืองใหม่ไอ้โบสถ์โบสถ์เนี่ยโบสถ์โบสถ์ตรงนี้ที่อยู่ตรงข้ามวัดเมืองใหม่ก็โบสถ์ของวัดเมืองใหม่ละ สร้างมาตั้งแต่ยังเด็กเลย <laughs> แล้วก็ยังสร้างไม่เสร็จเลยนะฮะก็ ไม่รู้ว่ามันจะเสร็จตอนไหนแต่ อยู่อยู่ไปอยู่ใกล้ๆแล้วก็เดี๋ยวน่าจะน่าจะทันเอ่อทันวันเขาเรียกอะไรนะตอนตอนที่ตอนที่โบสถ์เปิดใหม่ก็ต้องทำบุญเลยใช่ไหมน่าจะทันแหละมั้ง <laughs> แบบมันดูดูเหมือนใกล้เสร็จแล้วนะแต่ก็ยังไม่เสร็จสักทีก็ ก็ต้องรอให้เขาเสร็จนะฮะโอเคสวยเลยใช่ไหมเออก็นั่นแหละฮะแต่เดี๋ยวกูรอรถเมล์กัน นี่อยู่แม่กลองแล้วนะฮะเออนี่อยู่ตรงตรงนี้ตรงทางรถไฟนะฮะไอ้ร้านขายหนังสือกูหายไปไหนแล้ว <laughs> ไอ้เหี้ย ไอ้สัสเอ้ยมึงปิดแล้วเหรอแม่งกลายเป็นร้านอะไรไปแล้วเนี่ย ร้านอาหารร้านคาเฟ่เออไม่ไงให้ฝรั่งมานั่งนั่งกินชิมชิมอาหารระหว่างรถไฟผ่านนะฮะร้านหนังสือกูไม่อยู่แล้วนะฮะไอ้สัตว์เอ้ยไม่เป็นไร กูไม่ได้ถ่ายอะไรเลยแม่งแต่ว่านี่ตอนนี้อยู่บิ๊กซีนะฮะเอ่อ จะมาเดินกูเดินไปไปทั้งโลตัสแล้วก็ไปบิ๊กซีเลยจะดูว่าพวกร้านหนังสือที่ที่แถวนั้นมันมีหนังสือการ์ตูนขายไหมแต่ไม่มีนะฮะมีแต่ ซี เอ็ม ซี เอ็ม ไม่มีการ์ตูนขายนะฮะแล้วเออ ได้นี่มาแทนได้โดนัทมานะฮะซื้อหกชิ้นแถมแก้วนะกูอยากจริงกูอยากให้มันเป็นซื้อหกชิ้นแถมหกชิ้นมากกว่าแต่วันนี้เป็นโปรโมชั่นแก้วนะก็ได้มาแก้วหนึ่งแล้วนะแล้วนะเฮียในนี้มีน้ำส้มแล้วนี่กูถือเป๊ปซี่อยู่แก้วนึงเฮียแดกแดกหมดไหม อันนี้เอาไว้ไปกินที่บ้านแล้วถ้าเกิดมันยังไม่ละลายนะไม่เป็นไรที่บ้านมีน้ำแข็งไม่ละลายก็ใส่น้ำแข็งได้นะแล้วแหละเออ ก็ไม่อยากกูก็กลับแล้วมันไม่มีอะไรกูไม่ได้ถ่ายอะไรนะเพราะว่าเออ ลืมนะฮะ <laughs> แต่ที่แม่กลองมันคนเยอะไงจะคลิปกล้องมาถ่ายมันไม่ค่อยได้แต่แล้วนะเดี๋ยวเออเดี๋ยวนั่งรถเมล์กลับแล้ว นี่ไง ร้านไอติมเนี่ยผมบอกเออผมเห็นในเฟซว่ามันมาเปิดตรงนี้ตอนก่อนมันเป็นร้านอะไรไม่รู้จำไม่ได้นะฮะนั่นแหละ เดี๋ยวเอาไว้วันไหนกันกินเพราะว่าวันนี้กูเต็มเต็มไปด้วยน้ำนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่อยากกินนะฮะแต่เอาไว้วันอื่นเดี๋ยวกูมาจะกูก็กินนั่นแหละ นี่เดี๋ยว จะไปขึ้นรถเมล์ไม่ใช่ซอยนี้ <laughs> ผิดซอย ซอยอีกซอยนึงนะฮะ ไอสัตว์กูเดินมาเดินเหมือนกูไม่เคยมาไอเฮียเลี้ยวผิดซอยอีกเออ นี่ต้องซอยข้างหน้านี่ เออ จริงเอาจริงแถวนี้กูก็ไม่ค่อย กูก็เดินบ่อยนะแต่ว่ากูไม่ค่อยรู้หรอกนะว่ามันมีอะไรบ้างเพราะกูไม่ค่อยได้ซื้ออะไรแถวนี้นะฮะแต่แต่กูก็คงจะมาบ่อยแหละช่วงนี้เพราะว่า ถ้ากูย้ายกลับมาแล้วนี่ <laughs> เออให้อยู่แถวอยู่แถวนี้ตลอดไม่ได้ก็เดี๋ยว เอ่ นั่งรถเมล์มาที่นี่บ่อยๆแล้วกันนะฮะแต่นั่นแหละเดี๋ยวกูต้องนั่งรถวัดแก้วเจริญกลับไปทางนู้นก็โน่นอะอยู่ตรงนู้นอะเอออยู่ตรงหน้าทางเข้าตลาดนัดรถไฟต่อนั่นแหละตลาดล่มหุบนะฮะเออ เฮีย แบบ ก็น่าเสียดายที่ที่ร้านหนังสือที่กูอยู่ประจำแม่งไม่อยู่แล้ว จริงๆตรงนี้มันต้องมีร้านเช่าหนังสือนี่เอาอันนี้ก็ไม่อยู่แล้วเหรอวะไอ้เฮียคนสมุทรสงครามไม่อ่านหนังสือแล้วนะฮะ <laughs> ปิดกันหมดแล้วนะฮะไอ้สัตว์เออช่างมันเดี๋ยว เออ กูคงจะยังไป ไปกรุงเทพเหมือนปกติแล้วเพราะว่ามันมีรถรถตู้ไปกรุงเทพจากที่นี่อยู่นะฮะก็ถ้าจะไปกรุงเทพไปหาเพื่อนอะไรก็ นั่งรถ นั่งรถเมล์มานี่แล้วก็นั่งรถไฟไม่ใช่ไม่ใช่รถไฟแล้วก็นั่งรถ รถตู้ไปนะฮะแล้วนั่นแหละก็พอๆกันแหละแต่ว่ากูคงคงจะตื่นเช้ากว่าเดิมมาแล้วกูไป ตอนกูอยู่นี่นะฮะนั่นแหละนั่นไงรถวัดแก้วอยู่นั่นแหละสีน้ำเงินน้ำเงินนั่นแหละเดี๋ยวกูไปขึ้นละแล้วก็กลับละ เออพูดถึงแมคโดนัลล์ กูเดินกูก็ไปเดินหาแมคโดนัลล์เลยนะทั้งโลตัสทั้งบิ๊กซีไม่มีเลยนะฮะกูดูกูดูไป Google Map ละใกล้ๆสุดนี่ยี่สิบกิโลไอสัตว์กูอยากกินนี่ได้ไง อ่าแมคเฟอรี่นะแต่เอาเถอะ <laughs> ไม่เป็นไร
โอ้ปลายเมษานู่น ยี่สิบเมษา เบอร์หลังหลังชัดไง แล้ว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 ดอกจริงก็จะเป็นลายลายอ่ะ มาโคโปโลเหรอ ดอกกาแฟ
อืมถ่ายจากกล้องแม่แล้ว
ยังไม่ทันเลย มันต้องใกล้เข้าไปอีกมาโค้ง
กลับมาละก็เมื่อกี้เมื่อกี้ผมเปิดใน Google Map ดูนะฮะก็อย่างที่บอกแหละไอ้กูบอกไปยังว่าไม่รู้เหมือนกันนะฮะกูพูดอย่างที่บอกไปแล้วกูไม่มั่นใจว่ากูพูดไปยังแต่ไอ้ร้านกันเองร้านหนังสือกันเองนั่นนะมันไม่ได้ปิดแล้วนะฮะมันแค่ย้ายที่นะมันย้ายจากตรงที่ใกล้ๆไปอยู่ตรงข้างๆทางรถไฟไปอยู่ที่ตรงบางตะเกงหรืออะไรที่ไหนที่หนึ่งนะฮะก็ห่างจากตรงนั้นไปประมาณเกือบสี่กิโลเมตรนะฮะ เหี้ยไกลชิบหายเลยนะฮะไป เอ่อจะเดินไปก็ไม่น่าจะได้ไม่ไม่ใช่ว่าไม่น่าจะได้แล้วให้กูเดินนะเดินได้อยู่แล้วแต่วันนี้มันไม่มีเวลานะฮะก็เออ จริงๆมันน่าจะมีรถรถเมล์ไปแถวนั้นแหละจากแม่กลองนะแต่ก็ เอาไว้วันอื่นแล้วกันนะฮะ <laughs> คือคือวันนี้กูกูไปกูไม่ได้เตรียมตัวว่ากะจะไปอะไรเงี้ยแบตโทรศัพท์กูก็ไม่เต็มเลยเฮียคือกลับมาแบตกูหมด <laughs> นะฮะเออกูกูเลยไม่ค่อยได้ถ่ายยังไงเพราะว่าแบตกูน้อยนะฮะแล้วกูลืมหยิบ power bank กูไปด้วยแต่นั่นแหละเออนี่เดี๋ยวนี่แดกข้าวแดกอะไรเรียบร้อยนะครับโดนัทยังอยู่นี่นะฮะเดี๋ยวรอให้มันหายอิ่มสักนิดนึงแล้วเดี๋ยวค่อยนั่นนะฮะก็นั่นแหละแก้วกูก็อยู่นี่ล้างล้างไปเรียบร้อยนะฮะ กูกูอยากให้มันเป็นโปรโมชั่นหกแถมหกมากกว่าแต่ถ้าจะเกิดจะเป็นหกแถมแก้วก็เอาแก้วมานะฮะนั่นแหละไม่เป็นไรนะกูของของโปรโมชั่นมึงเอามาก็ได้นะฮะแต่กูเอาไปเก็บไว้เลย <laughs> กันกูมีทั้งสีขาวสีแดงแล้วแต่มันจะมีสีอะไรมาอีกกูไม่รู้เหมือนกันนะฮะแต่นั่นแหละเออเดี๋ยวกูเล่นคอมไปก่อนแล้วกันนะฮะนี่ที่บ้านเนี่ยมันไม่มีเน็ตหรอกนะกูต้องเอาเน็ตแชร์เน็ตโทรศัพท์ใส่เนี่ยไม่เป็นไรนะฮะเน็ตโทรศัพท์กูเยอะอยู่แล้วก็เออ เดี๋ยว มันน่าจะพอไอ้ไม่น่าจะพอยันบ้านสร้างเสร็จแล้วเพราะเดี๋ยวพอบ้านสร้างเสร็จเดี๋ยวก็ต้องติดเน็ตแล้วนะฮะเพราะว่ายังไงมันต้องติดเน็ตเงี้ยเป็นร้านไอ้ร้านก๋วยเตี๋ยวนะฮะเออเป็นร้านอาหารก็ต้องมีเน็ตให้ลูกค้าใช้นะฮะเออแต่นั่นแหละฮะเออ ก็กูจะบอกปิดคลิปแต่ว่ายังไม่ปิดแล้วกันเดี๋ยวกูปิดคลิปแล้วตอนนี้นี่ที่กูมาถ่ายพูดเยอะๆตอนนี้เพราะว่านี่มันประมาณหกโมงกว่าใช่ไหมมาพูดไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเออ ตอนมืดๆอะตอนก่อนนอนปกติกูจะถ่ายถ่ายพูดปิดคลิปตอนก่อนนอนใช่ไหมแต่ว่ากูกูพูดแบบนั้นยาวๆไม่ได้แล้วเพราะว่าแบบ คนคือคือมันมีห้องนอนอยู่ทั่วเลยคนคนเขานอนกันอยู่อยู่ทั่วเลยแบบยายนอนอยู่ฝั่งกำแพงนู้นแม่อยู่แม่อยู่ประมาณนู้นประมาณตรงนู้นนะฮะแล้วก็ตาอยู่ประมาณตรงแถวๆนี้นะฮะก็เออ <laughs> ก็แล้วแล้วแบบกำแพงมันไม่ใช่กำแพงเหมือนเหมือนที่อยู่ตึกนะมันเป็นกำแพง เออเป็นกำแพงไม้แล้วก็แบบมีรูอยู่แล้วบนมันติดแอร์ที่นี่ไม่ได้หรอกแต่ แบบมันก็เลยเออเวลาพูดอะไรเสียงมันก็เลยแบบไปได้ยินนะถ้าเกิดกูพูดด้วยวอลลุ่มแบบนี้เขาได้ยินกันทั้งบ้านนะเวลาเขานอนเพราะว่ามันเงียบกันหมดแล้วไงกูก็เลยพูดมันตอนนี้เลยดีกว่านะฮะ <laughs> เพราะว่าเวลาพูดพูดปิดคลิปกูจะพูดอะไรเยอะแยะไงแต่ถ้าเกิดไปทำให้คนเขาตื่นแล้วก็กูพูดก่อนที่เขาจะนอนจะดีกว่านะฮะแต่นี่กี่โมงอ่ะเออ หกโมงครึ่งเออก็ยังไม่ยังไม่ได้ไม่ได้รีบอะไรมากก็แค่เดี๋ยว เดี๋ยวถ้าถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเดี๋ยวกูพูดปิดคลิปก่อนตอนก่อนนอนแล้วกันนะฮะ <laughs> ได้ยินนะ เป็นคอนเสิร์ตอะไรก็ไม่รู้ได้ยินได้ยินมาทั้งคืนเลยแม่ง เป็นแบบนี้แหละแถวนี้บางทีก็อาจจะได้ยินเสียงคอนเสิร์ตมาจากไหนก็ไม่รู้นะฮะแต่นั่นแหละ นี่เดี๋ยวจะไปนอนละปิดคลิปแล้วกันก็ไม่ยังไงนะถ้าใครไม่เจอกันพรุ่งนี้สวัสดีครับ